หนึ่งวันทันเหตุการณ์กับสำนักข่าว ไอเอ็นเอ็น โซเชียลวิจารณ์หนักตำรวจบอกหยอกลุงเปี๊ยกใช้ถุงดำคลุมเล่นๆจากคลิปเสียงที่หลุดออกมาเจ้าหน้าที่มูลนิธิวินวินคุยกับพันตำรวจโทพิชิตวัฒโนรองผู้กำกับสืบสวนสภ.อรัญญประเทศที่โดนคำสั่งเด้งเมื่อวานนี้
เออมึงไปทำอย่างนั้นทำไม อะไรเงี้ยบอก มันหยอกเล่นมันไม่มีอะไรแบบแค่จับถุงดำมาหยอกคุมๆเล่นอะไรเงี้ยมัน
ไม่แล้วไอ้ที่ล่ามโซ่อะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยมันหลายอย่างไงเขาก็เล่าให้ฟังหมดแต่เราเราก็รู้กันเองแต่เราก็ไม่เอาไปพูดในที่ประชุมอะไรต่ออะไรหรอกนึกออกไหม
ครับ
แต่อันนี้ก็อยากแบบเออแบบ มันมันไม่ควรจะมีเรื่องนี้ไงเพราะว่ามันเดี๋ยวมันจะเป็นประเด็น
เข้าใจพี่เข้าใจเพราะว่าผมกำชับอยู่แล้วลูกน้องมันก็รับกับผมตรงว่ามันทำเล่นมันไม่ได้อะไรหรอก
อืม แล้วนี่ทางทางทางผมถามหน่อยว่าทางโรงพักมีอะไรจะเยียวยาแกไหมอันนี้ถามเล่นๆนะ ไม่ไม่ได้จับจำเป็นต้องทำนะ ที่คุยกันเองอ่ะ
เยียวยาก็คงจะเป็นเรื่องของอำนวยความสะดวกเรื่องการเดินทางเรื่องอะไรพวกนี้แหละพี่ดูแล้วนะ
อ๋อ
ที่เบื้องต้นนะครับ
อืมเพราะอย่างที่บอกไงว่ามันมันมัน
ครับ
มันพลิกไปคนละเรื่องเลยไงนึกออกไหม
ครับ
แล้วเหมือนหนึ่งไอ้การชี้จุดด้วยแกก็งงว่าพาแกไปชี้อะไรวะ ไอ้พาไปชี้ตรงนั้นตรงนี้ตรงนู้นซึ่งซึ่งเราก็รู้ความจริงว่าแกไม่ได้ไปไปตรงนั้นหรือทำอะไรตรงนั้นไงมันก็งงไง แกก็งงว่าแบบพาแกไปชี้ตรงนู้นตรงนี้เป็นตุเป็นตะแกก็นั่นแหละ
ครับ
ก็เลยเลยบอกมันถึงถึงรู้อยู่ว่าไอ้สิ่งเหล่านั้นมันไม่ได้มีจริงเกี่ยวกับการตายของป้ากบไงนึกออกไหม
อืม อืม
อืมแต่มันถูกเหมือนเป็น
อ๋อเมื่อคืนแกแกพูดกับพี่งี้อีกใช่ไหมฮะ
ก็ใช่ก็คุยแกก็เลยถามกันตรงๆว่ามันมีอะไรไหมว่าคนอะไรมันจะไปยอมรับว่าฆ่าคนอื่นโดยไม่ได้ไม่ได้ทำอ่ะแล้วพูดเป็นฉากๆอ่ะอ่ะแต่แกก็เล่านะไม่ใช่ว่าแกเมาหรอกแกจำได้หมดแหละ
อ่า ฮะ
สอบถามเกี่ยวกับการบังคับขู่เข็นให้ลุงเปี๊ยกรับสารภาพในคดีของป้าบัวผันทั้งทั้งที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องโดยตำรวจนายดังกล่าวยอมรับว่าในการสอบสวนมีการนำถุงดำมาคลุมจริงและใช้โซ่จริงแต่ลูกน้องอ้างว่าที่ทำไปทั้งหมดแค่หยอกเล่นไม่มีอะไรเลยขณะตนก็เตือนลูกน้องไปแล้วโดยคลิปนี้มีความยาวถึงสี่นาทีแน่นอนประเด็นนี้ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักว่าตำรวจเป็นเจ้าหน้าที่รัฐได้ชื่อว่าเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ทำแบบนี้กับประชาชนผู้บริสุทธิ์ได้หรอเพราะการกระทำแบบนี้เข้าข่ายอุ้มหรือเปล่าผิดกฎหมายร้ายแรงนะจากเหตุการณ์จังหวัดสุพรรณบุรีสรุปตอนนี้ผู้สูญเสียอยู่ที่ ยี่สิบสาม รายมีหญิงเจ้าของโรงงานและลูกชายรวมอยู่ด้วยขณะสะเทือนใจที่สุดเด็กม ห้าที่สูญเสียทั้งพ่อและแม่ในเวลาเดียวกันยอมรับทำใจไม่ได้และรับไม่ได้กับเหตุการณ์นี้พม.ส่งนักจิตวิทยาเข้าประกบฟื้นฟูจิตใจให้ผ่อนคลายลงแล้วด้านผู้ว่าสุพรรณณัฐพัฒน์สุวรรณประทีปบอกแบ่งการทำงานเป็นสองส่วนการพื้นที่ส่ง อี โอ ดี และเจ้าหน้าที่สาธารณสุขดูสารกำมะถันที่ยังตกค้างในพื้นที่และอีกฝั่งตั้งศูนย์อำนวยการให้ญาติและครอบครัวติดต่อเพื่อดำเนินการขอเรื่องการช่วยเหลือเยียวยาตามขั้นตอนพร้อมส่งทีมแพทย์ฟื้นฟูสภาพจิตใจ เบื้องต้นผู้ได้รับผลกระทบด้านสภาพจิตใจที่รุนแรงประมาณสามรายส่วนวันนี้นำยี่สิบสามร่างมาที่วัดโรงช้างได้ทั้งหมดเพื่อพิสูจน์อัตลักษณ์ผู้รอดชีวิตเพียงคนเดียวจากเหตุที่สุพรรณบุรีบอกว่าออกมาก่อนเกิดเหตุการณ์ครึ่งชั่วโมงเพราะลูกชายโทรมาหาเพื่อเอาเงินเปิดใจนางน้ำฝนบุญกล่อมอายุสี่สิบหกปีผู้รอดชีวิตเพียงคนเดียวจากเหตุการณ์ที่สุพรรณบุรีเล่าว่า สิบห้านาฬิกาลูกชายโทรมาขอเงินซึ่งปกติแล้วลูกชายจะมาเอาเงินที่โรงงานแต่วันนี้ไม่ได้เข้ามาและพยายามโทรเร่งให้แม่เอาเงินไปให้ที่บ้านนางน้ำฝนบอกว่าขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากโรงงานกลับไปหาลูกที่บ้านเพียงแค่สามสิบนาทีเท่านั้นก็เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นในทันทีแต่แม้ตนจะรอดแต่แม่น้าสะใภ้รวมถึงญาติๆและคนรู้จักที่ทำงานในโรงงานก็ไม่อยู่แล้วแฟนบอลว่ายังไงดีนายกขิงแมนยูนายกเศรษฐาทวีสินพบมิสเตอร์เกลเซอร์เจ้าของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมพูดคุยอยากนำทีมฟุตบอลมาเตะที่ประเทศไทยอีกครั้งเพราะมีแฟนบอลที่เมืองไทยเยอะมากถือเป็นการสนทนาแบบเป็นกันเองพร้อมระบุว่าผมอดไม่ได้ต้องขอถามคำถามแทนใจใครหลายๆคนว่าเมื่อไหร่จะซื้อกองหน้าชั้นนำที่เหมาะกับสโมสรระดับโลกอย่างแมนยูสักทีครับแน่นอนประเด็นนี้ชาวเน็ตมาแซวกันเพียบเพราะนายกเป็นแฟนลิเวอร์พูลสินะเพราะเมื่อวันเด็กก็ใส่เสื้อลิเวอร์พูลเข้าทำเนียบมิติใหม่แห่งการหารายได้สองหนุ่มคู่หูรับจ้างนอนบ้านเช่าพร้อมใบการันตีห้องนี้ปลอดผีแน่นอนกลายเป็นเรื่องฮือฮาเมื่อผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งโพสต์ประกาศลงในกลุ่มห้องพักเชียงใหม่บ้านเช่าเชียงใหม่แจ้งว่าพร้อมรับงานไปนอนในห้องเช่าหรือห้องพักที่มีประวัติที่มีคนเสียชีวิตเพื่อช่วยแก้ปัญหาผู้เช่าย้ายออกและสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้เช่ารายใหม่ไปสอบถามเจ้าของโพสต์นี้คือนายเอิร์ธลูกครึ่งไทยไต้หวันชาวเชียงใหม่และนายบุ๊กซึ่งเป็นคู่หูนักศึกษาปีสามคณะบริหารธุรกิจของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งทั้งคู่บอกว่าเริ่มโพสต์ประกาศนี้เมื่อวันที่สิบห้ามกราคมด้วยความตั้งใจอยากทำงานหารายได้พิเศษระหว่างเรียนไม่ได้สร้างคอนเทนต์แนวคิดนี้เคยเห็นในประเทศญี่ปุ่นที่มีคนทำอาชีพรับจ้างท้าพิสูจน์ไปนอนตามบ้านเรือนหรือสถานที่ที่ระบุว่ามีผีหรือสิ่งลี้ลับทำให้เกิดความสนใจและอยากนำมาเป็นอาชีพเสริมเบื้องต้นตั้งใจรับงานเฉพาะในเชียงใหม่เป็นหลักก่อนคิดค่าจ้างเริ่มต้น หนึ่งพัน บาทและอาจจะเพิ่มขึ้นตามความน่ากลัวไม่รวมค่าใช้จ่ายในการเดินทางและค่าที่พักและที่สำคัญการนอนห้องพักต้องได้รับความยินยอมจากเจ้าของก่อนเรียกว่าประเด็นนี้สังคมฮือฮาพอสมควรกลายเป็นเรื่องฮือฮาอีกเรื่องทั่วทั้งจังหวัดตากหลังจากเพจงานรับสมัครนักเรียนโรงเรียนมัธยมชื่อดังในอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนำคลิปวิดีโอประชาสัมพันธ์การรับสมัครนักเรียนมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งและปีที่สี่ของคุณครูท่านหนึ่งมาเผยแพร่โดยมีการแรปบอกรายละเอียดการรับสมัครคุณสมบัติของเด็กจำนวนห้องเรียนประเภททุนการศึกษาที่จะได้รับซึ่งแน่นอนการประชาสัมพันธ์รูปแบบใหม่นี้สร้างสีสันให้กับผู้ปกครองพอสมควรบรรดานักเรียนที่อยากเรียนต่อก็มากดไลค์กดคอมเมนต์กันสนั่นขณะครูรายนี้คือครูสอนวิชานาฏศิลป์วัย ยี่สิบเก้า ปีชาวสุโขทัยมาสอนโรงเรียนนี้แล้ว ห้า ปีเก่งทั้งเรื่องร้องรำเต้นและเป็นหน้าตาของโรงเรียนอีกด้วย